สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น kobelco SK 200 รุ่น 10 หรือว่าเจ้า Mark 10 หรือว่า YN 15 นี่น่าจะซีเรียลแรกๆ นะ เล่นขี้ตมพี่น้อง ข้างล่างเป็นดินตับม้า นี่ YN 15 นะครับ โอ้ ไม่แน่ใจว่าชั่วโมงบินอยู่ที่เท่าไหร่ สังเกตที่กล้องหลังนะ ไฟท้ายแล้วก็มีรูปโลกครับนะ สติ๊กเกอร์ ถือว่ารุ่นผลิตแรกๆ เลย เดี๋ยวถามป๋าเขียวคนขับเลยว่ากี่ชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวจะเจาะตับม้าให้ดูครับ นั่นเป็นซูเปอร์ XM <laughs> จัดหนักครับ JO5E-TG ฮีโน่ครับ 155 พลังม้า ปั๊มคาวาซากิ K7V ก็เดินคายาบ้า โอ้ ชั่วโมงสูงไหมนี่ 0.93 ลูกบาศก์เมตรครับ โอ้ ของแท้ตัวนี้ เจอดินแข็งพี่น้อง โอ้ เหมือนหินเลย ยังกับงานเหมืองครับ ก็สู้ดีครับ สู้ดี เครื่องยนต์ไม่มีควันครับ คันนี้ค่อนข้างจะใช้งานสมบันครับ 21 ตันกับ 700 กิโลกรัม กล้องหลังตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ โอ้โห เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ ครับ ว่าเจอตับม้าแล้วเป็นยังไง ดินสีม่วงเลยครับ ค่อนข้างจะแข็งนะ <laughs> อ๋อ โอ้ ชั่วโมงบินน่าจะเป็นหมื่นนะคันนี้ นานๆ จะเห็นครับ จะเห็นมาร์คเทนเล่นดินแข็งให้ดู <laughs> สายโหดอยู่แล้วครับ ป๋าเขียว ข้างบนนี่เป็นเลนนะครับนะ แต่ข้างล่างนี่ อุ้ย ดูเอาพี่น้องเนี่ย นี่เจาะลำบากนะ ต้องใช้ริปเปอร์ หัวปลาดุกตั้งรับครับ เอา จะดูแลโดยอาริยะอิควิปเมนต์แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย อ๋อ โอ้ เต็มที่นะครับ โอ้ โอ้ ตัวลอยเลย ฟันก็เริ่มจะหมดแล้ว อย่างนี้ต้องเอาฟันปีศาจมาครับ เดี๋ยวไปยืมหัวหน้าโจ้ยหน่อย สุดอีหลี <laughs> ขุดถึงแท็กเลยครับ ก็ไม่ค่อยได้เจอนะ ที่ว่าเจอของแข็งนี่ เห็นแล้วสงสารเลยพี่น้อง นี่มันหินชัดๆ นี่ ตั้งรับด้วยฟุโซหัวปลาดุก ของแท้ครับ ของแท้ ว้า โอ้ย ขุดมาลึกก็จะเจอแท็กครับนะ รถขุดก็เจอทางชันกัน หรือว่ารถดำน้อง โทษที โอ้ สัญญาณออกตัวครับ รถดำไม่มีปัญหา ว่าทางนั้นแข็งโป๊กอยู่แล้วครับ แต่รถขุดนะดิ โอ้โห นี่ได้เห็น YN15 นะครับ หรือว่า Mark 10 จัดของแข็งให้ดูครับ หรือว่าดินแข็ง เอ้ย น่าจะเจอ น่าจะเจอแร่น้องๆน่าจะดีนะ มิซูบิชิไฟเตอร์ครับ 26 โอ้ปูผ้าใบเรียบร้อยแล้ว รถถ้าล้างก็ยังแจ่มอยู่ครับ สองอุ้ม โอ้ เห็นแล้วเหลือโตนเลยพี่น้อง สำหรับ Mark 10 นะครับ นี่ทดสอบความแข็งแกร่ง 4 มิล สนใจก็อริยะจัดให้ครับ ยกตัวลอยเลย ยอมรับว่าดินแข็งมากครับ ชั้นล่าง 5 เมตร 3 เมตรแรกนี่ไม่เป็นไรโอ้ <laughs> เจอเพชรเจอพลอยหน่อยนะ อร่อยเลยครับ ป๋าแท็กครับแท็ก ไปไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวขึ้นบอไม่ไหว เอ้ยบังขูดเอาด้วยพี่น้อง งัดครับงัดเลย เอาเวลาหมดเวลาครับฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ